วันนี้พาเพื่อนๆมาชมวิธีการ ล้างละมุดนะคะ อันนี้เราเก็บมาแล้ว ช่วงเก็บเราก็ควรแช่น้ำนะคะ ต้องมีน้ำเพื่อไม่ให้ยางเขาติดลูกนะ ไม่งั้นเวลาติดลูกแล้วเวลาแห้งแล้วเขาจะไม่ออกนะคะ อันนี้ก็แช่น้ำไว้อย่างนี้ จากนั้นก็มาใส่ถุงตะข่ายแบบนี้นะคะ วิธีนี้ก็จะทำได้รวดเร็ว นะคะ แล้วก็ จับมุมทั้ง สี่ข้างแล้วก็เขย่ากับน้ำแบบนี้นะคะ ก็จากนั้นก็เปลี่ยนน้ำหน่อยนะคะ เพื่อให้สะอาด อันนี้เป็นรอบสองนะ แล้วเราก็เช็ค เช็คดูว่าได้หรือยังนะคะ เห็นไหมคะ ก็ ผิวเขาก็จะขุยๆก็จะหลุดนะคะ อีกนิดนึงไหมคะ อ่า โอเค น่าจะได้แล้วแหละ ขั้นตอนต่อไปก็จะเอามา ผึ่งลมไว้นะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาพัดลมมาเปิด อันนี้ก็หลังจากที่เราผึ่งลมไว้นะคะ จนแห้งนะ ก็สามารถ นำไปบ่มได้แล้วนะคะ เราต้องผึ่งลมไว้ให้แห้งแบบนี้ก่อนนะ ไม่งั้นเวลาบ่มเขาจะเน่านะคะ ต้องให้แห้งสนิทก่อนแล้วค่อยนำไปบ่มนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ วิธีการบ่มก็ใช้แก๊ส บ่มผลไม้นะคะ บ่มไว้ประมาณสองคืนก็สามารถทานได้เลย